สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 นะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม FC Online นะก็จะมาเขาเรียกว่าแพ็คราคาสุดคุ้มนะครับผมนะ ก็คือแพ็คที่ลดราคานะครับผมจากของเดือนไหนๆก็แล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จะมีแพ็คเก่ามั่งแพ็คใหม่มั่งแต่ว่าคงไม่ใหม่ล่าสุดนะครับผมนะ อันนี้ผมก็ขอเลือกแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมนะว่าจะเอาใบไหนดีแบบไหนดี ก็งบก็มีอยู่อย่างจำกัดนะ ผมก็ได้การ์ดที่เลือกแล้วนะครับผมก็ขอลดราคาที่นึงเดี๋ยวไม่พอไม่ใช่อะไรหรอก นะมาก็ได้ทั้งหมด3ชุดนะครับผมก็ทั้งหมด กี่ใบไปดูดีกว่านะครับผมมี5 2 1นะครับผมตามลำดับไปดูครับผมกับการ์ดใบแรกที่เราจะเปิดกัน ก็จะเป็นการ์ดค่าพลังเริ่มต้น107การันตี8นะครับผมก็รูปร่างหน้าตาคือ PCC นะครับผมไปครับผมพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยนะผมก็จะถึง 1,000 subscribe แล้วช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟใหญ่ครับผม ใครวะเนี่ยอึ้งเลย โกตินครับผมโกตินนะครับผม ก็ดูแล้วกันนะครับผมราคาไปกันต่อครับผมกับใบที่2ครับ มาครับผมกับ JNM นะครับผมค่าพลัง108การันตี8นะครับผมแม่งคำว่า8888นะครับผมมา ลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้อะไรครับมาครับ ไฟใหญ่ครับต้องมีแน่นอน23 HW ครับผมอิตาลีครับผม CDM ครับผมยูเวนตุส R อะไรวะ นึกก่อนชื่อมาคอสโลโคครับผมโอ้โหเกือบลืมนะ กับใบที่2ครับผมเหมือนเดิมครับผม108การันตี8 JAN ครับผม มา ไฟใหญ่ครับ สเปนครับ ST Home Go ใครวะ เฮ้ยแฟนโตเลสเคเอาแล้วหวานเจี๊ยบก็ดูครับผมว่ามือทองฝากกดติดตามGangEarthV2 ให้ด้วยนะไม่ใช่ดูแล้วไม่กด มาครับผมกับ การ์ด LD นะครับผมค่าพลัง106มี6ถึง8ครับผมอันนี้ก็คือแบบว่าการ์ดปีใหม่แต่ว่าเสี่ยงดวงโคตรโคตรนะมาครับผมไฟใหญ่ครับผมอังกฤษครับแบ็คครับเอเวอร์ตันใครวะ โอ้โห ยังแม่งยังไม่บวก8นะบวก7ครับผมใครก็ไม่รู้ มาครับผมกับใบที่2 106 หน้า DL 6 ถึง 8ครับผมฝากกดติดตามแก๊งเอิร์ธ V2 ด้วยนะครับผมคือ DL มันได้ยากยากมากๆเลยเนาะผมว่า ไปครับผมไฟใหญ่ครับผมอังกฤษอีกแล้วโอ้โหอันนี้คนละฝั่งเลยนะ โอ้คริสตัลพาเลซครับผมใครวะเนี่ยวิสครับผมวาดเหรอ เจวาส อ่านผิดขออภัยนะแก้ให้ด้วยนะพิมพ์แก้ให้ผมด้วยแล้วกันนะ มาครับผมอีกใบหนึ่งครับผม106ค่าพลังเริ่มต้น106นั่นแหละ DL LD แม่งพูดผิด6 ถึง 8ครับผมไปดูครับ ไฟใหญ่ครับผมสเปนอีกแล้วโก RCC คาซิยาสป่ะ ไอ้เหี้ยคาซิยาสบวก7ไม่8นะ เอาแล้วนี่แหละกำไรมันหดอยู่ตรงนี้แหละ ใบสุดท้ายครับผม6 ถึง 8 LD ไปครับ DC แล้วฮอลแลนด์ CF โยฮันคาบอก ไอ้เหี้ยไม่ใช่เว้ย เบรกแคมป์นะเบรกแคมป์อ่านผิดขออภัยแก้ให้ผมด้วยนะขอบคุณครับ ใบสุดท้ายจริงๆแล้วมา รีบร้อนไม่ต้องพูดไม่ต้องพร่ำทำเพลงครับไฟใหญ่ครับผม ฝรั่งเศสโอ้โหใครวะธงอะไรอ่ะ โอ้ย ใครวะ <laughs> โอเคครับผมก็หมดแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามแกงเอิร์ธ V2 นะเดี๋ยวก็มาดูยอดสรุปกันดีกว่า ว่าเราได้อะไรไปบ้างครับ ผลประกอบการนะผมก็ตามนี้ครับผมนะใครสนใจก็ไปดูในตลาดไปซื้อตลาดได้ทุกอย่างนะครับ ผมก็ลงปล่อยทั้งหมดถ้าเอาไปตีบวกก็นั่นแหละคำว่า อยากโหด ให้ตีบวกนะครับผมแต่อยากชิบหายก็ให้ตีบวกเหมือนกันก็เลือกเอาว่าคุณอยากเป็นอะไร จะมีคำว่าโหดหรืออยากจะชิบหายฝากไว้ด้วยครับบ๊ายบายไว้เจอกันที่คลิปหน้าครับผม